เอ๊ะ โอ้ย ตกใจ ตกใจ เออ เขาไม่อยากเล่นขนาดนั้น หนูก็เล่นกับเขาเบาๆ มันจะนอนก็นอน เฮ้ย กุจี ไม่ต้องติดขนาดนั้นก็ได้ กุจี เล่นกันดีๆ นะลูก อย่าทะเลาะกัน หนูเล่นกันเบาๆ อาเธอร์ ไปเล่นแต่กับเขาแรงๆ เขาถึงได้จะกัดเอานะ น้องกำลังซน ชอบเล่นกับไอ้พวกตัวใหญ่แรงๆ ไง เขาก็เลยแบบดุเอาตลอด เอ้ย เอ้ย เฮ้ย มันยังไม่ได้เวลานะอาเธอร์ แน่ ทำอะไรเนี่ย อาเธอร์ ไป เดี๋ยวแม่พาไปเที่ยวไป โอ้โอ้ โอ้ น้องได้ 3 เดือนแล้วอาเธอร์ กำลังซน ช่วงนี้แบบโคตรซนเลยค่ะ ดูทำ ดูทำ เออ เออ ไม่เอา ไม่เอา เออ เออ เล่นกับกันดีๆ เล่นกันดีๆ ไม่เอา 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 ปีเตอร์ ปีเตอร์ ไม่ดุ ไม่ดุลูก โอ้ อาเธอร์เอ้ย